น้องชาย
ครับ
วัชรพลพีเคนะวันนี้เจอกับใคร ให้แสนคมอะนะไม่น่าจะเคยชกมั้ง
ครับผม ยังยังไม่เคยชกกันครับ
อ่ะเราน่าจะรูปร่างน่าจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับผม ร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
มาเท่าไหร่เมื่อเช้า
ก็มา ร้อยยี่สิบจุดหกครับ
ขาดไปนิดนึงไม่มีปัญหาน้ำเวทนี่โอเคไหม
ก็น่าได้ต่ำกว่านี้ครับ
อ๋อนี่ใหญ่ไปหน่อยใช่ไหมอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุมมาดิ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
เจ็ดห้าแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สามสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือว่าไง
ก็ฝีมือต่อยมาเตะขาครับ
เพชรแสนคมเห็นแล้วนะเขาเป็นมวยยังไงนะ
ครับผม
รูปร่างเนื้อตัวจะเสียเปรียบหน่อยเราล่าสุดไปชกไว้ที่ไหนมา
ที่อตก
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้พงศิริครับ
แพ้มาแพ้แพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ววะ
ไฟเดียว
ไฟต์เดียวแต่ว่าล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยตอนนั้นต่อยร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบประมาณนี้
เราเป็นคนยัง จังหวัดไหน
จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้ครับ
ก็วันนี้เต็มที่ครับผมถึงจะหยุดไปนานแต่
โอเค โอเคขอให้โชคดีครับ
เต็มที่ครับ
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม
แหมเพชรแสนคมมีรายการอีกแล้วนะชกอีกแล้วนะเดือนที่แล้วเพิ่งชกไปนี่
ครับ
อ่ะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
เป็นไงมาขาดอีกดิ
ขาดนิดนึงครับจุดหนึ่งครับผม
ขาดนิดหนึ่งนะ เวทนี้ก็มันจริงๆเวทของเราเท่าไหร่ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดครับ
ก็เหมือนเหมือนปล่อยมาชกกันนะคู่ชกในเราเคยชกกับเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
เราน่าจะได้ยาวกว่านะวันนี้นะเราสูงเท่าไหร่เอา
ใช่ครับ สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยๆก็ห้าสิบเจ็ด
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้จะเข้ายี่สิบสี่ครับผม
ของเรานี่ประเภทมวยเข่าด้วยฝีมือด้วยได้ทุกอย่าง
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงานชนะใครที่นี่
อืม
จำไม่ได้อีก
จำไม่ได้
แต่ว่าชนะที่นี่นะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ครับผม ร้อย ไม่แน่ใจครับ
เอาเราชกมวยมาเกินร้อยไปเนี่ย
ก็เกินแล้ว
เกินนะ
ครับผม
อ่ะเราเห็นไหมวัชรพลก็เป็นมีอะไร
มีหมัด
มีหมัด เราต้อง เข่าไปสู้กับหมัดวันนี้
แลกหมัดเลยครับ
แล้วแต่นะเดินมาเดิมเดินมาเดินมา งวดที่แล้วนะ
ครับผม
เอาละเป็นคนจังหวัด
บึงกาฬ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็วันนี้เต็มที่ครับผมครับ
โอเค